ตลกแล้วพี่
นี่นะครับ น่ารักที่สุดเลยอะ
เอาหลัง
ฉีดยากันยุงให้ลูกด้วยนะฮะน่ารักที่สุดเลย ถึงจะน่ารักขนาดนี้ แต่ไม่อ่านไลน์ลูกนะครับ คนนี้เขาไม่อ่านไลน์ลูกนะครับผมเขาปล่อยให้ลูก ต้องรอแชทนานกว่า นานกว่า นั่นแหละครับ
อยากบอกที่การมีความสุขให้ไหมอย่าอ่านไลน์ไว เขาได้รู้เรามีความสำคัญนะคะ
บายชมพู่นะครับ
Cr.Chompoo นะคะ
แต่น่ารักนะครับ ดูแลลูกดีมากดีรักแม่ที่สุดเลยนะครับ หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลาเที่ยงคืนห้าสิบแปดนะครับ เฮ้ยสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ไหนล่ะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ แม่คนนี้รักที่สุดเลยนะครับ แม่ผู้รักมีไหมครับ
ลิตเติ้ล
อืม little นะครับ
มอมอ
little little more
รักมากๆแปลว่าอะไรลิตเติ้ลมออ่ะ
แปลว่ารักมากๆป๊าป๊ารักพี่ไหมครับ
ก็ใช่ไง
นี่วันนี้แบบป๊าขี้เกียจไม่ออกกำลังกายนะครับ
ป๊าป๊าทำบัญชีครับ
ป๊าอู้ครับ แต่แม่ไม่อู้นะครับ คนนี้มีวินัยสูงแถมยังน่ารักนะครับ แต่ไม่โสดจีบไม่ได้นะครับ มีแฟนแล้ว
โสดค่ะ จีบได้นะ
แหมยังเห็นแฟนใส่รองเท้าให้อยู่เลย
แต่ต้องอยู่ให้เป็นนะคะ ถ้าเข้ามาเป็นแฟนอะ
อุ้ย
ถ้าอยู่เป็นก็เป็นกันได้นะคะ ถ้าอยู่ไม่เป็นก็เป็นไม่ได้นะ
โอเคฮะ
อยู่ให้เป็น
ได้ครับ